ช่วงนี้สถานการณ์ตอนนี้ค่ะ เราจะเห็นได้เลยว่าไม่ว่าเรื่องของโรคนะคะ เรื่องของสถานการณ์บ้านเมืองต่างๆค่ะทำให้หลายๆคนเกิดความวิตกกังวล เกิดความเครียด เราไม่สามารถที่จะรู้วิธีการว่าทำยังไงนะ ที่เราจะสามารถดึงตัวเราเองอะค่ะ ออกมาจากจุดที่เราอยู่ได้ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ การที่คุณรู้ตัวว่าคุณกำลังจิตตก คุณรู้ตัวว่าคุณกำลังมีความกังวลอยู่นั้น เป็นเรื่องที่ดีค่ะ เพราะคุณยังรู้เท่าทันความรู้สึกของตัวคุณเองว่าคุณรู้สึกแย่ คุณรู้สึกน้อย คุณรู้สึกจิตตก นั่นหมายความว่าคุณยังไม่ได้เป็นโรคซึมเศร้า ยังไม่ได้ถึงขนาดที่ว่าต้องกินยานะคะ ซึ่งนี่เป็นวิธีการ สาม วิธีการนะคะ ที่จะสามารถทำให้คุณค่ะ ดึงตัวคุณเองออกมาจากสภาวะความรู้สึกนั้นได้อย่างเร็วที่สุดค่ะ ข้อที่หนึ่งก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกจิตตกค่ะ ให้คุณออกจากสภาพแวดล้อมหรือความรู้สึกที่ทำให้คุณจิตตกทันทีค่ะ หลายๆ ครั้งเวลาคุณจิตตก เกิดจากที่คุณอยู่กับสภาพแวดล้อมเดิมๆ อยู่กับสิ่งที่คุณดูแบบเดิมๆค่ะ แล้วทำให้คุณรู้สึกแย่ รู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่า หลายๆ คนค่ะที่มีสภาวะจิตตก ส่วนใหญ่เกิดจากที่คุณรู้สึกว่าตัวคุณเองไม่มีคุณค่าเป็นหลัก หรือถ้าไม่อย่างนั้นก็จะเป็นสภาวะที่คุณเสพข้อมูลข่าวสารอะไรก็ตามนานๆ จนคุณรู้สึกแย่ แล้วทำให้คุณค่ะเกิดสภาวะแห่งความเศร้าหมอง ความวิตกกังวลเกิดขึ้นกับตัวคุณ นั่นแหละค่ะ มันเป็นจุดที่บ่มเพาะในชีวิตประจำวันของคุณเรื่อยๆเรื่อยๆ จนสุดท้ายคุณเกิดความรู้สึกว่าคุณไม่สามารถหลุดพ้นออกจากสภาวะเหตุการณ์นั้นได้ ดังนั้นค่ะ คุณต้องออกจากสภาวะเหตุการณ์นั้น คุณต้องออกจากสภาพแวดล้อมที่ทำให้คุณจิตตกโดยเร็วที่สุด เพราะสิ่งแวดล้อมเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆทุกคนที่จะดึงคุณให้เกิดความรู้สึกหดหู่ใจอยู่ตลอดเวลาค่ะ หลายๆ ครั้งค่ะ คุณรู้สึกเคยชิน คุ้นชินกับสภาพแวดล้อม ข่าวสารเดิมๆหรือข้อมูลเดิมๆที่คุณเคยเสพ พอคุณรู้สึกเคยชินนะคะ การที่คุณจะออกจากสภาวะตรงนั้นได้ปิ๋วบอกนะว่า คุณต้องใช้พละพลังแห่งความกล้าหาญ คุณต้องใช้กำลังที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่เอาแล้วอะตรงนั้นอะ เพราะวิธีการที่คุณออกจากสภาพแวดล้อม หรือข้อมูลข่าวสารที่คุณเสพนั้นค่ะ จะทำให้คุณไปอยู่ในสภาวะแวดล้อมใหม่ แล้วสภาวะแวดล้อมใหม่นะคะ จะเป็นสภาวะแวดล้อมที่สามารถเยียวยาความรู้สึกคุณได้ สามารถเยียวยา หัวใจของคุณให้ชุ่มชื่น สว่างไสว คุณนึกภาพแบบนี้นะ เหมือนคุณอยู่ในถ้ำอะค่ะที่มันมืดมิดเลย แล้วคุณหาทางออกไม่เจอ คุณรู้สึกเหงา คุณรู้สึกเหมือนคุณเคว้งคว้าง หดหู่เหลือเกิน ทำให้คุณรู้สึกจิตตก ทำให้คุณรู้สึกมีความกังวล ดังนั้นสิ่งแรกที่คุณต้องทำคือออกจากสภาวะแวดล้อม ที่คุณอยู่ณตรงนั้น เปลี่ยนสภาพแวดล้อมใหม่ ให้กับชีวิตของคุณค่ะ เป็นข้อแรกที่คุณจำเป็นต้องกล้าหาญมากพอที่จะออกจากสภาพแวดล้อมเดิมๆ ข้อที่สอง ต้องสงบสติอารมณ์ของคุณให้ได้ เวลาที่ปิวรู้สึกว่าฟุ้งซ่าน รู้สึกว่า มันไม่มีความสุข รู้สึกแย่ สิ่งที่ปิวทำคือการที่ปิวฟังเพลง แต่อย่าลืมนะคะ เพลงที่คุณฟังต้องเป็นเพลงที่สร้างกำลังใจให้กับตัวคุณ ถ้าคุณหดหู่อยู่ คุณไปฟังเพลงเศร้า เพลงที่อกหักรักคุด จะยิ่งทำให้คุณรู้สึกหดหู่ค่ะ ดังนั้นเพลงที่คุณฟังจะต้องเป็นเพลงที่ปลุกพลังคุณ เป็นเพลงที่ทำให้คุณรู้สึกยิ้มได้ ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมีความสุข หรือคุณดูตลกที่ทำให้คุณได้หัวเราะ ทำให้คุณได้รู้สึกว่ามันเป็นที่ที่คุณรู้สึกว่าคุณมีความสุข เป็นพื้นที่ที่คุณรู้สึกว่าคุณปลอดภัย พอแน่นอนเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกจิตตก คุณหดหู่ คุณมีความกังวล คุณรู้สึกค่ะว่าพื้นที่ที่คุณอยู่ หรือสิ่งที่คุณเสพ คุณรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัย หลายคนคุณอาจจะร้องเพลง คุณอาจจะปลูกต้นไม้ ฟังเพลง คุณอาจจะดูหนังที่มันตลก คุณอาจจะเปิดคลิปที่วันนี้มีเสียงน้ำไหล มีเสียงนกร้อง ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเบิกบานใจ ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณผ่อนคลาย ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมีความสุข ดูคลิปน้ำตก หรือถ้าคุณอยู่ใกล้ทะเล คุณก็อาจจะไปดูคลื่น อยู่กับธรรมชาติ ธรรมชาติสามารถเยียวยาแล้วก็บำบัดความรู้สึกหดหู่ ความรู้สึกที่คุณจิตตกได้ค่ะ ให้คุณเปลี่ยนอิริยาบถ มาเป็นการทำในสิ่งที่ทำให้คุณสนุกสนานร่าเริง หรืออีกเรื่องหนึ่งก็คือการที่คุณปรึกษาคนที่คุณรู้สึกไว้วางใจและปลอดภัยและคุณมั่นใจว่าเขาจะให้คำปรึกษาคุณได้ และพร้อมที่จะปฏิบัติตาม ข้อที่สามก็คือว่าวันนี้ค่ะ ให้คุณระลึกและคุณบอกกับตัวคุณเองอยู่เสมอว่า วันนี้ไม่ว่าเหตุการณ์หรืออะไรก็ตามที่เกิดขึ้นกับคุณและทำให้คุณรู้สึกหดหู่ ให้คุณบอกกับตัวคุณเองเลยค่ะว่า นับจากนี้เป็นต้นไป ชีวิตฉันดีขึ้นอย่างแน่นอน ทุกๆครั้งอะค่ะที่คุณรู้สึกหดหู่รู้สึกวิตกกังวลเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ เพราะคุณรู้สึกว่าคุณไม่มีความหวัง คุณรู้สึกว่ามันแย่ชีวิต คุณเลยมีความรู้สึกวิตกกังวล ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดภาษาที่คุณใช้กับตัวคุณเองนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ในการที่คุณจะดึงตัวคุณเองขึ้นจากความรู้สึกวิตกกังวลนั้นก็คือคุณต้องใช้ภาษาที่พูดกับตัวเองเป็นภาษาที่ให้กำลังใจตัวคุณเองเป็นภาษาที่เป็นทัศนคติบวก วันนี้ไม่มีใครสามารถให้กำลังใจคุณได้เท่ากับตัวคุณเอง และคุณบอกกับตัวคุณเองว่าชีวิตคุณนับจากนี้เป็นต้นไปชีวิตฉันดีขึ้นทุกวันสุขภาพฉันดีขึ้นในทุกๆวัน แล้วเทคนิคหนึ่งที่ปิ๋วใช้ค่ะช่วงที่ปิ๋วจิตตก จากสภาวะความเจ็บป่วยของร่างกายใส่ภาษาในอาหารในน้ำหรือในกิจกรรมทุกสิ่งทุกอย่างที่ปิ๋วทำ เหมือนเวลาคุณกินอาหารค่ะก็ให้คุณคิดไปเลยค่ะแล้วก็พูดกับตัวคุณเองพูดกับอาหารของคุณว่าอาหารเนี่ยมันเป็นอาหารที่มหัศจรรย์ที่แสนวิเศษ ที่สามารถกินเข้าไปแล้วคุณเยียวยารักษาร่างกายของคุณให้แข็งแรงสมบูรณ์ภูมิคุ้มกันของคุณกลับมาเป็นปกติ คุณดื่มน้ำก็คุณได้รู้สึกว่านี่คือน้ำทิพย์ในการที่จะชโลมเซลล์ของคุณชโลม ดี เอ็น เอ ของคุณ ให้ร่างกายของคุณสามารถเป็นร่างกายที่กระปี้กระเป๋าเป็นร่างกายที่กลับมาอุดมสมบูรณ์สมบูรณ์แบบแข็งแรงดังเช่นเดิม แล้วให้คุณใช้ชีวิตของตัวคุณเองในแต่ละวันค่ะ กับคำพูดในการสร้างสรรค์ตัวคุณเองเท่านั้น แล้วก็บอกกับตัวคุณเองว่าคุณดีขึ้นถ้าคุณทำแบบนี้บ่อยๆนะคุณจะสามารถหลุดพ้นจากสภาวะที่คุณวิตกกังวลสภาวะที่คุณรู้สึกว่าคุณจิตตกได้ค่ะ เพราะก่อนหน้านี้ค่ะคนใกล้ชิดของปิ๋วก็มีสภาวะที่เป็นจิตตก และวิธีการที่ปิ๋วใช้ก็เป็นวิธีการที่ปิ๋วแบ่งปันให้กับทุกๆคนเนี่ยค่ะ ทำให้สามารถหลุดออกจากตรงนั้นได้แล้วลุกขึ้นมาเป็นคนใหม่ที่มีความสุขเป็นคนใหม่ที่ยิ้มได้หัวเราะได้ สำหรับวันนี้ปิ๋วก็แบ่งปันไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็หวังว่าไลฟ์นี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน ขอบคุณมากๆสำหรับการกดติดตามให้นะคะสำหรับวันนี้ปิ๋วฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ